สวัสดีครับเพื่อนๆ กวนอูตอนนี้ก็กำลังสวยแล้ว นะ แล้วก็กวนอิม ฝั่งนู้นเลี้ยงตั้งแต่แรกๆเลยนะฮะ ตอนนี้เห็นสังเกตไหมครับเขาจะโน้มไปด้านซ้ายนะฮะเพราะว่าแดดเขาโน้มไปหาแดด เดี๋ยวจะต้องย้ายที่ละ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ตั้งตรงมันไม่สวยนะฮะ เลี้ยงตั้งแต่ แรกๆเลยนะครับผ่าหัวครับนี่คือผ่าหัว ต้นใหญ่ก็มี นะครับ ก็ยังไม่ได้ออกไปวางจำหน่ายนะครับเพราะว่าต้อง ให้เขาโตกว่านี้ก่อน นะครับ กรอบเงินกรอบทองก็มีนะครับเขาเรียกว่าแล้วแต่จะเรียกเนาะหอเงินหอทองนะฮะ เห็นเขาซื้อกันนะฮะ ต้นขนาดนี้200 บาท ถ้ากับว่าขายใบ ละ100 2 ใบก็200เนี่ย เห็นป้า ข้างๆเขาซื้อมาถามเขาว่าต้นขนาดนี้เท่าไหร่เขาว่า200นะฮะ ก็ มีไม่เยอะฮะมีอยู่ประมาณ 5-6 ต้น นี่ก็เยอะครับนี่บอนกระดาษ ก็ถือว่าได้เยอะแล้วบอนกระดาษ แล้วก็ นี่ก็กำลังแตกใบ เสน่ห์จันแดง แตกก็น่าจะได้เยอะอยู่ ตอนนี้กำลังจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มเลย ก็ประมาณ10 ต้นได้ สนใจก็ทักได้นะครับ